ได้นี้นะ ไอเราก็มันคนเคยทำธุรกิจไง ทีนี้เราก็อ่านเกมออก อ่านเกมออก ทีนี้ความสำคัญของมันคืออยู่ที่ว่าสินค้าคุณชัวร์แค่ไหนใช่ป่ะแผนคุณดี สินค้าคุณชัวร์แค่ไหน บริษัทคุณมั่นคงหรือไม่ ระบบโปรแกรมเมอร์ของคุณเป็นยังไง เราก็พยายามที่จะสืบเสาะแต่สืบเสาะไม่นานอ่ะ สืบเสาะไม่นาน ก็ได้พบกับคุณ ณัฐวัฒน์ ที่เขามาช่วยบรรยายแบบเนี้ยไปบรรยายที่บ้านที่เขาดินนั่งหน้าเลยลงโม่เขาดินไปนิดนึงโปรแกรมของคุณลุงดอกไม้ เราก็ได้ฟังคำบรรยายพร้อมๆกัน แต่เราเป็นคนเขาเรียกว่า อะไรอะ เสือปืนไวเราตัดสินใจก่อน เราเลยได้ก่อนคนอื่นค่ะ 10,000 บาทเมื่อวันที่ 29 ที่ผ่านมา เราลงทุนไป 19,000 บาท และวันที่ 10 จะถึงนี้ดิฉันจะรับอีก 10,000 กว่าบาท เพราะเป็นค่าแนะนำแผนของเราไม่เหมือนคนอื่น มีทั้งแผนค่าแนะนำค่าจับคู่จ่าย แล้วก็ยังมี matching ที่ไม่ต้องรักษายอดดิฉันทำธุรกิจมาหลายตัว ไม่เคยมีตัวไหนจัดจ่ายสูงเท่าตัวนี้ โดยเฉพาะค่าแนะนำที่สำคัญนะ หาไม่ได้แล้วที่ไม่ต้องรักษายอดเนี่ยในธุรกิจทุกตัวที่จะกิน matching นะถ้าคนเคยทำธุรกิจฟังปุ๊บจะเข้าใจทันที แต่ทีนี้ว่าอยากให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยยังไม่ต้องไปมองเรื่องธุรกิจอย่างเดียวในเมื่อเราทำการเกษตร เราทดลองสินค้าเอาไปใช้ก่อน ถ้าเราใช้ดีแล้วเราบอกต่อ เดี๋ยวเงินมันจะตามมาเองโดยไม่รู้ตัว คือแค่บอกเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านจะมาถาม ว่าเราเนี่ยใช้อะไรทำไมใช้สินค้าอะไร ปุ๋ยทางดินแบบไหน ปุ๋ยทางใบยังไงฉีดพ่นแบบไหนแล้ว ผลไม้หรือว่าพืชผักของเราออกผลมาดีผิดกว่าของเพื่อนบ้าน แค่นี้เราก็สามารถทำธุรกิจได้แล้ว คือแนะนำให้เขาใช้อย่างเรานี่แหละ เดี๋ยวเงินมันจะตามมาเองนะคะ อยากให้ทุกท่านเนี่ยยังไม่ต้องกังวลว่า จะได้ยังไงขอแค่ตัดสินใจนะในวันนี้ที่จะรับสินค้าแต่ละตัวไปใช้ วันนี้ได้ทดลองปุ๋ยเม็ดไปแล้ว สัก 1,990 ซุปเปอร์เค1ขวด 1 เดือนฉีดครั้งหนึ่งจะเห็นผลทันที อย่างคุณลุงดอกไม้เห็นผลมาแล้ว แล้วคุณลุงดอกไม้ก็จะได้เงินหมื่นตามดิฉันเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็ขอ สวัสดีแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านตัดสินใจได้เลยค่ะ
วันนี้ก็มาจัดประชุมแถวกระแสนะครับ จังหวัดระยองวันที่ 3 มิถุนายนนะครับ ผมณัฐวุฒิ โสดารายงานครับ สวัสดี